ก๋วยจั๊บจ้า ก๋วยจั๊บพิบูลแซ่บๆ ร้านเก่าเจ้าเดิมของสาวปลาละจ้ะพี่น้อง มาอุบลทั้งทีมีหรือจะพลาดก๋วยจั๊บเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ร้านที่สาวปลามากินประจำนั่นละจ้ะพี่น้องจ๋า ร้านแม่กุ้งก๋วยจั๊บพิบูลเนาะจ้ะ มามื้อนี้เกือบบ่ได้กินจ้ะ บ่แม่นหยังเด้จ้ะพี่น้อง เพิ่นย้ายร้านจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด บ่ได้มาบ้านตั้งว่า 3 เดือนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า 3-4 เดือนแล้วบ่ได้กลับบ้าน กลับมารอบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ร้านเพิ่นย้ายจ้ะ แต่ว่าไคอยู่เพิ่นย้ายมาฝั่งตรงข้ามกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ปกติเพิ่นสิอยู่ข้างไปรษณีย์อันพิบูลนั่นนะจ้ะพี่น้องจ๋า มามื้อนี้ เอ้า เห็นม้างร้านว่าตื่นเบิดเลยซั่น ไคอยู่แนมไปฝั่งตรงข้ามแล้วเห็นร้านก็เลยพากันดีใจ เพราะว่าพ่อน้องเปียโนนั่นตั้งใจสิไปกินบักคักบักแน่เด้จ้ะพี่น้องจ๋า อยากหลายอยากกินก๋วยจั๊บพิบูล อยากหลายอยากกินก๋วยจั๊บแม่กุ้งว่าซั่นว่า มื้อนี้ลาวก็เลยบ่กินข้าวเลยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ลาวกะสิมากินข้าวเช้าอยู่พิบูล แต่ว่ามาฮอดกะเที่ยงจ้ะพี่น้อง เบิ่งมาฮอดสาวปลาก็จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเนาะจ้ะ สาวปลาสั่งเป็นธรรมดารวมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าอันนี้ก็สิแบ่งส่วนประกอบของน้องเปียโนน้อยมาแน่เนาะจ้ะ <laughs> พวกหมูพวกอันเลือดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าน้องกินบ่เบิด สั่งมาสามถ้วยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แบ่งกันคนละครึ่งกับพ่อๆน้องเปียโนจ้า สาวปลาก็ปรุงแบบจวดจาดฟาดบึ้มจ้ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งติล่ะจ้ะ ทำถึงใจสาวปลาอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า เครื่องปรุงนี่จัดหนักจัดเต็มจ้ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็สิเห็นสาวปลาลงคลิปช้าหรือว่าบ่ค่อยลงแน่เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสาวปลาคาตั้งแต่ยุ่งวุ่นวายเนาะจ้ะ <laughs> คาเลาะหน้าเลาะหลังจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปได้ตัดคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง ขนาดคลิปไปเก็บเห็ดปวกจ้ะพี่น้องก็บ่ทันตัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ต้องขอโทษขออภัย เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปงานเกษียณแม่เนาะจ้ะ สิไปงานเกษียณแม่ม่อนกับพ่อพันธุ์อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแล้วงานเกษียณแม่ก่อนจ้ะ จริงๆก็บ่ได้ยากหยังนำลาวดอกจ้ะ <laughs> แต่ว่าเจ้าของเลาะจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแล้วงานเกษียณเดี๋ยวสาวปลามาตัดคลิปเก็บเห็ดปวกให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้สาวปลาห่างหายอีหลีจ้ะ นี่ล่ะ ถ้าไปถ้าเลาะถ้าเปลี่ยนหม่องอยู่มันก็สิเริ่มปรับสภาพใหม่ เริ่มเสียระบบจังซี้นะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยสิเป็นแบบถดถอยในการอัพคลิปแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังจวดจาดฟาดบึ้มกับก๋วยจั๊บอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด ร้านนี้เลิศอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมาพิบูลต้องไปลองจ้ะพี่น้องจ๋า ร้านนี้สาวปลารับประกันจริงๆจ้ะ แซ่บอีหลีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดเคยกินกะคอมเมนต์มาบอกสาวปลาแหน่จ้ะว่า เคยกินก๋วยจั๊บร้านแม่กุ้งข้างไปรษณีย์บ่จ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดแซ่บก็มาบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า